ภาพที่ได้จากการมองรูปเรขาคณิตสามมิติ ภาพที่ได้จากการมองรูปเรขาคณิตสามมิติ จะมีอยู่3ลักษณะ ลักษณะแรกการมองภาพด้านหน้า การมองภาพด้านข้าง และการมองภาพด้านบน ลักษณะในการมองนะคะ เราจะมองวัตถุ อยู่ในระดับสายตานะ ว่า รูปที่เรามองเนี่ยด้านหน้าด้านข้าง แล้วก็ด้านบนมีลักษณะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ต่อไปเป็นการมองภาพ รูปเรขาคณิตสามมิติก็คือปริซึมนะปริซึมสามเหลี่ยม ก็คือมันจะมีลักษณะการวางอยู่2อย่าง อันนี้คือวางแบบนี้ วางแนวตั้งกับวางแนวนอน การมองภาพด้านหน้าด้านข้างด้านบนก็ไม่เหมือนกันนะ ถ้าวางแบบนี้นะ แล้วมาดูซิว่า มองภาพด้านหน้าจะเป็นยังไง ถ้าวางแบบนี้นะ เรามาดูซิว่าถ้ารูปวางแบบนี้นะ ด้านหน้าก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็มีเส้นปะเพราะมันจะเห็นสันใช่ไหม ด้านข้าง ก็เหมือนกัน ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็เห็นเส้นปะ อีกข้างหนึ่ง ก็เหมือนกัน อันนี้จะเห็นสันชัดๆเลยนะ แล้วก็มีเส้นทึบเลยนะ ถ้าสันอยู่ข้างหลังก็จะเป็นเส้นปะ ด้านบนก็จะเป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมตามฐานเลย ฐานเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็เป็นหน้าจั่ว ฐานเป็นสี่เหลี่ยมด้านเท่าก็เป็น ฐานเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าก็เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า ตามลักษณะฐานเลยด้านบน มาดูสรุปกัน สรุปก็คือปริซึมสามเหลี่ยมนะ เวลาที่เรามองภาพด้านหน้าก็จะได้สี่เหลี่ยมผืนผ้า อาจจะแล้วแต่ลักษณะการวางนะ บางทีอาจจะมีสันโผล่ขึ้นมาด้วย แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านบนก็จะเป็นสามเหลี่ยมตามลักษณะฐาน บางทีอาจจะมีเส้นปะนะ แล้วแต่ลักษณะการวางนะ อาจจะมีเส้นปะ ด้านหน้า ด้านข้างอาจจะมีเส้นปะเพิ่มมาด้วย สันที่เรามองเห็นข้างหลัง ต่อไปปริซึมสี่เหลี่ยมจะปริซึมสี่เหลี่ยมนะ ก็ การมองภาพด้านหน้าด้านข้างด้านบนก็คือลักษณะการวาง อันนี้เป็นวางแบบแนวตั้ง ถ้าวางแนวตั้งลักษณะแบบนี้นะ ลองดูก่อนนะ หมุนให้ดูรอบๆก่อนนะว่าหน้าตัดเป็นยังไง ด้านข้างเป็นยังไงนะ ถ้าKruMaleeวางแบบนี้ ภาพด้านหน้าก็จะเห็นเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านข้างฝั่งนี้ ก็จะเห็นเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอันนี้น่าจะเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือเปล่า ด้านนี้ก็จะเห็นข้างนี้ก็จะเห็นเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านบน ก็จะเห็นเป็นสี่เหลี่ยม จัตุรัสไหมถ้าเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็จะมองเห็นเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสถ้าเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็จะมองเห็นเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า อันนั้นเราจะสรุปได้ว่าการมองภาพด้านหน้าด้านข้างด้านบน ของปริซึมสี่เหลี่ยมนะ ถ้าเป็น ปริซึมสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านหน้ากับด้านข้างของเราจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีขนาดเท่ากันแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ต่อไป การมองภาพด้านหน้าด้านข้างด้านบนของปริซึมห้าเหลี่ยม มาดูนะ ถ้าเรามองภาพด้านหน้า เราก็จะเห็นเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะแล้วแต่ลักษณะการวางนะ เราก็จะมองเห็นเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วแต่ลักษณะการมองนะคะนักเรียนการวางเราก็จะมีเส้นปะเพื่อจะเห็นสันเห็นไหมแล้วแต่ลักษณะจริงๆลักษณะการวางเห็นไหมก็จะมีสันข้างหลังที่เราให้เรามองเห็นก็จะเป็นเส้นปะ เห็นไหมก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปใหญ่เราก็จะมีเส้นปะที่เป็นสัน ขึ้นอยู่กับการวางรูปจริงๆนักเรียนว่ามันวางอยู่ในตำแหน่งไหนด้านบนไม่มีปัญหาอยู่แล้วด้านบนก็จะเป็นรูปห้าเหลี่ยม แต่ด้านหน้ากับด้านข้างก็ขึ้นอยู่กับการวางว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าลักษณะไหนแล้วก็มีสันให้เห็นลักษณะแบบไหนที่เป็นเส้นปะ ตอนนี้ เราจะสรุปคร่าวๆได้เลยว่าปริซึมห้าเหลี่ยม ด้านหน้าใช่ไหมก็จะเป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้าด้านหน้ากับด้านข้างเหมือนกันแล้วก็จะต้องมีเส้นด้วยนะอันนี้นักเรียนอาจจะต้องมีเส้น ตรงนี้ที่เป็นสันแล้วแต่นะหนังสือบางเล่มก็จะเขียนให้เราดูหนังสือบางเล่มก็จะเขียนเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างเดียว นี่นะ แล้วก็ด้านบนไม่มีปัญหาอยู่แล้วก็จะเป็นรูปห้าเหลี่ยม ต่อไป ลูกบาศก์ ลูกบาศก์ใช่ไหม เป็นมีคุณสมบัติว่าด้านทุกด้าน เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็มีด้านเท่ากัน6ด้านใช่ไหมดูซิว่าเวลาเรามองภาพด้านหน้าด้านข้างด้านบนจะเป็นยังไง ดูซิ เพราะว่าทุกหน้ามันเท่ากันหมดเลยนะเวลาที่เราจะมองมันจะเป็นยังไงด้านหน้าด้านข้างด้านบน อันนี้ นี่คุณมองด้านหน้านะก็จะเป็นเห็นเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส พอคุณหมุน มองด้านข้าง ก็ยังคงเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส อีกข้างหนึ่งก็เป็น สี่เหลี่ยมจัตุรัส ลองดูด้านบนสิด้านบนก็ยังคงเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่ไหม ด้านบน ก็ยังคงเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสดังนั้นลูกบาศก์ไม่ว่าเราจะมองภาพด้านหน้าด้านข้างด้านบนก็จะได้รูปที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทุกรูปเลย คล้ายๆกับทรงกลมเลยทรงกลมก็ไม่ว่าจะมองภาพด้านหน้าด้านข้างด้านบนก็ยังคงเป็นรูปวงกลมทั้งหมด สรุปนะลูกบาศก์นะถ้าเรามองภาพด้านหน้าก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านข้างก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านบนก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสไม่ว่าจะมองภาพด้านหน้าด้านข้างด้านบนก็ต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เท่ากันด้วยนะนักเรียนไม่ใช่อันนี้ไซส์เล็กอันนี้ไซส์ใหญ่ไม่ได้ต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เท่ากัน